สี่ ห้า ห้าชิ้นก็ห้า fac แต่มันยังมีซ้ำคือซ้ำสามก็สอง fac เห็นปะเขียนนะเพราะฉะนั้นแน่นอน เอ็น บี เหมือนกันเพราะสาม สาม สามติดกันก็คิดเหมือนกับหนึ่งติดกันจะได้เท่ากับอ่ะพี่คิดให้เราเลยจะได้เท่ากับห้า fac หารสอง fac โอเคปะนะครับนะซึ่งห้า fac หารสอง fac เนี่ยคิดตัวเลขแล้วจะได้มาเท่ากับหกสิบนะครับคราวนี้ตัวสุดท้ายครับ เอ็น เอ สิบ บี อ่าใครตอบพี่หน่อยสิ เอ็นเอ
ใครตอบได้
สิบบี ครับ เอ็น เอ สิบ บี คือกรณีที่หนึ่งและสามติดกันใครทำได้ครับหนึ่งและสามติดกัน
มีน้องตอบแล้วค่ะ
อ่าหนึ่งและสามติดกันครับ
สี่ fac ส่วนหนึ่ง fac ครับ
ได้เลยนะครับ
สี่ fac ส่วนหนึ่ง fac ครับ
สี่ fac ส่วนหนึ่ง fac อ่าสี่ fac ส่วนหนึ่ง fac นะครับเก่งมากเลยอ่ะตบมือน้องหน่อยตบมือน้องหน่อยเยี่ยมมากนะครับนะคราวนี้มาดูถามว่าทำไมสี่ fac จริงๆหนึ่ง fac จะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้เนาะสี่ fac เพราะว่าเราเอาหนึ่งมัดรวมกันเราเอาสามมัดรวมกันเพราะเขาต้องการติดกันเราเอามัดรวมกันแล้วก็จะเหลือสองกับสี่แสดงว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราจะเหลือสี่ชิ้นที่ต้องเรียงสี่ชิ้นก็สี่ fac แต่ในสี่ชิ้นนี้มันไม่เหลือตัวซ้ำแล้วบางคนบอกเอาพี่ก็หนึ่งไงหนึ่งมันไม่ถือว่าซ้ำเพราะหนึ่งมันนับรวมเป็นตัวเดียวกันแล้วโอเคป่ะไม่นับเป็นซ้ำแล้วนะสามเหมือนกันนับเป็นตัวเดียวกันแล้วไม่นับเป็นซ้ำโอเคนะเชิญก็จะได้สี่ fac นะครับนะตัวนี้ก็จะได้ออกมาเท่ากับยี่สิบสี่เสร็จแล้วที่เหลือก็แค่แทนค่าเข้าไปเนี่ย เอ็น เอส หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบกับวงเล็บ เอ็น เอ คือหกสิบ บวกกับ เอ็น บี คือหกสิบ ลบกับ เอ็น เอ สิบ บี คือยี่สิบสี่ แล้วก็จะได้คำตอบโอเคปะคำตอบจะได้ออกมาเท่ากับแปดสิบสี่อันเนี้ยคำตอบจบแล้วดูดีๆนะครับง่ายนะง่ายมากเลยนะถ้าจับหลักดีๆใช้ความรู้แค่สองเรื่องหนึ่งคือทั้งหมดลบตรงข้ามคีย์คือเจอคำว่าไม่หรือเจอคำว่าอย่างน้อยนะครับสองคือเรียงเส้นตรง n fact มีตัวซ้ำหารซ้ำ fact โอเคปะอันนี้คือตัวหลักเลยนะครับอ่ะลองไปดูในข้อที่สองข้อที่สองครับเดี๋ยวเสร็จแล้วดูข้อสองเลยอันนี้ต่อแปดสิบสี่นะครับลองมาดูข้อที่สองครับเรียบร้อยนะใครจดอยู่นะพี่ให้จดอีกสักสิบวิอ่ะให้จดอีกสิบวิให้จดอีกสิบวิทางทางบ้านด้วยนะครับนะถ่ายทอดสดก็จดเลยนะครับรีบจดเลยโอเคอ่ะมาดูข้อถัดมาข้อที่สองปุ๊บอันนี้ก็เป็นข้อสอบปีล่าสุด อ่าปีล่าสุดอ่านโจทย์เลยครับ จังหวัดหนึ่งมีหกอำเภอแต่ละอำเภอส่งผู้แทนสองคนอ๋อหกอำเภอแต่ละอำเภอส่งสองแสดงว่ารวมกันเป็นสิบสองคนถูกป่ะหก สอง สิบสอง เป็นแต่ว่าส่งตัวแทนสองคนเนี่ยเวลาส่งไปต้องเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งอ๋อแสดงว่าสิบสองคนน่ะจะมีชายหกหญิงหกถูกป่ะ แล้วก็เอามาเลือกคณะกรรมการหกคนจากสิบสองคนจะต้องมีชายสามหญิงสามอ๋อที่เขาต้องการเลือกให้มีชายสามหญิงสามถามว่าถ้าความน่าจะเป็นที่คณะกรรมการดังกล่าวจะมีชายหญิงอย่างน้อยหนึ่งคู่เจอคำว่า อย่างน้อยคิดไว้เลยเจออย่างน้อยเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดแล้วตรงข้ามมีโอกาสละถูกป่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าตรงข้ามคืออะไรนะครับนะเขาบอกว่าถ้าความน่าจะเป็นที่เลือกมาได้ชายหญิงอย่างน้อยหนึ่งคู่มาจากอำเภอเดียวกันเนี่ยเท่ากับ A ส่วน B สมมติว่าเราหาความน่าจะเป็นแล้วได้ A ส่วน B ถ้าได้ความน่าจะเป็นมาเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าโดยที่หรมของ A กับ B เท่ากับหนึ่งแล้วเอาค่า A บวก B ถามว่ามีค่าเท่าไหร่ ดูดีๆนะครับการที่เขาบอกประโยคนี้สำคัญมากเลยนะ ความหมายคืออะไรหรม เอ บี เท่ากับหนึ่งอ่าใครบอกได้บ้างหรม เอ บี เท่ากับหนึ่งหรม เอ บี เท่ากับหนึ่งบอกว่าอะไรครับ จับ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 อ่าบอกว่า
ขอผมขอเดานะฮะ ตัว
อะไรนะครับ
ตัวหารร่วมของ A กับ B เท่ากับหนึ่งใช่ไหม
โอเค โอเคเข้าใจเข้าใจอย่าเพิ่งหัวเราะถูกนะตัวส่วนร่วมหรือว่าตัวประกอบร่วมของ A กับ B เท่ากับหนึ่งแต่พอพูดอย่างเงี้ยถูกนะอ่ะตบมือน้องก่อนตบมือน้องก่อนถูกแต่ยังไม่เคลียร์ใช่ป่ะใครอธิบายให้เคลียร์ขึ้นอ่ะช่วยเพื่อนนิดนึงด้านข้างพอดี
เป็นจำนวนเฉพาะครับ
เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ยังไม่ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่เกือบที่เกือบถูกละเกือบถูกละ อ่าอ่าอ่าด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าหรม เอ บี เท่ากับหนึ่งคืออะไร
เศษส่วนอย่างต่ำค่ะ
เศษส่วน
อย่างต่ำ
อะไรนะคะ
เศษส่วนอย่างต่ำค่ะ
เศษส่วนอย่างต่ำอ่าตบมือน้องหน่อยตบมือน้องหน่อยนะครับนะจริงๆแล้วทั้งหมดที่พูดมาเกือบถูกมีเกือบถูกมีใกล้เคียงแล้วก็อันนี้ถูกต้องเลยจริงๆจับหลักง่ายๆครับหรมเท่ากับหนึ่งแสดงว่า A กับ B ที่กี้ที่บอกมีตัวประกอบเท่ากับหนึ่งใช่ป่ะจริงๆก็คือความหมายคือไม่มีตัวประกอบร่วมกัน A B ไม่มี ตัวประกอบ ร่วมกัน ถูกป่ะ เพราะถ้าไม่มีตัวประกอบร่วมกันหรมต้องไม่ใช่หนึ่ง ต้องเป็นเลขสองเลขสามเลขอะไรว่าไปแต่มันไม่มีอะไรร่วมกันเลยมันก็เลยได้หรมเป็นหนึ่งหรือ จะบอกได้ว่าอะไรครับ เอ บี เป็น จำนวนเฉพาะ แต่ต้องเขียนให้ถูกครับเฉพาะสัมพัทธ์ครับ ถ้าเฉพาะอย่างเดียว ไม่ใช่นะครับเช่นเช่นพี่เห็นภาพเช่น A เป็นเก้า B เป็นสิบ เก้ากับสิบถามว่าหรมเก้า สิบเท่าไหร่หรมเก้ากับสิบได้ ได้หนึ่ง แต่เก้าคือจำนวนเฉพาะป่ะ ไม่ใช่ สิบก็ไม่ใช่แสดงว่าจริงๆแล้วถ้า เอ บี จะต้องทำให้หอรมอเป็นหนึ่งต้องเป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์นะครับไม่ใช่เฉพาะอย่างเดียว เห็นป่ะต้องเฉพาะสัมพัทธ์ด้วยนะครับแล้วถึงค่อยบอกว่า A ส่วน B เป็นเศษส่วน อย่างต่ำที่พี่เขียนทั้งสี่ประโยคพี่จะบอกงี้ครับว่าสี่ประโยคนี้ ความหมายเหมือนกันหมดเลยครับ พี่จะพูดว่าหอรมอ เอ บี เป็นหนึ่ง เอ บี เป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์ เอ บี ไม่มีตัวประกอบร่วมกัน A ส่วน B เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเหมือนกันหมดเลยพูดประโยคไหนความหมายเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบจะเปลี่ยนก็ใช้ประโยคไหนก็ได้เห็นปะเผื่อไว้นะครับนะอ่ะอันนี้เราเข้าใจละแสดงว่าถ้าเราหาความว่าเป็น A ส่วน B ได้เสร็จต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วค่อยเอา A กับ B มาบวกกันอ่าโอเคคราวนี้เรามาเริ่มคิดละทีนี้เราติดตรงคำว่าอย่างน้อยเอ๊ะอย่างน้อยถ้าสมมติตรงเนี้ยมันคืออย่างน้อยหนึ่งคู่เพราะฉะนั้นตรงข้ามคืออะไรอ่ะ อย่างน้อยหนึ่งคู่ที่มาจากอำเภอเดียวกันอย่างน้อยอย่างน้อยคำว่าอย่างน้อยต้องตีความก่อนอย่างน้อยคือหนึ่งคู่เอาไหม อย่างน้อยหนึ่งคู่เอาไหม เอาสองคู่เอาไหม เอาสามคู่เอาไหมเอาแสดงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเออไม่ถึงเพราะมันแค่หก หกคนหนึ่ง สอง สามเอาหมดที่ไม่เอาคือตรงข้ามก็คือศูนย์ ศูนย์ก็คืออะไรครับ ศูนย์ก็คือ อะไรอันนี้อย่างน้อยหนึ่งคือศูนย์ก็คือ ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกันนั่นเองถูกปะ เพราะกีนี้คืออย่างน้อยหนึ่งคู่อย่างน้อยสองคู่อย่างน้อยสามคู่ตรงข้ามก็คือไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกันฉะนั้นแสดงว่าสิ่งที่เราจะคิดเนี่ยเราจะหาตรงข้ามนะครับตรงข้ามคือเราต้องการหาตัวนี้แต่ตรงข้ามของเรา ตรงข้ามของเราคืออะไรครับคือ ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกัน โอเคปะ โอเคนะ เอ็น อี คืออย่างน้อยหนึ่งคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ตรงข้ามคือศูนย์คู่ศูนย์คู่ก็คือไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักการนี้แล้วนะครับเริ่มแล้วนะก่อนคิดอย่างอื่นต้องคิดอะไรก่อนครับ คิด เอ็น เอส ก่อน เอ็น เอส ก่อน เอ็น เอส คืออ่าใครตอบพี่ได้บ้าง เอ็น เอส เริ่มแล้ว เอ็น เอส วันนี้เราจะเรียนไปแบบให้เข้าใจทุกทุกทุกขุมขนเลยใช้คำว่าอย่างนี้ทุกขุมขน เอ็น เอส เท่าไหร่ครับ เอ็นเอสคือ
ใครตอบได้ยกมือเลยนะคะ
ต้องการจะเลือกมาโดยไม่มีเงื่อนไข เอ็น เอส คือ
อ่ะใครตอบได้ยกมือเลย เร็ว
แจกเสื้อกับแจก A point นะคะ
อ่า เอ็นเอส มีไหมมีไหมอ่าด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย
ไหนไหนโอ้โห
โอ้โหเลยพี่บอกโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นช่วงการออกกำลังกายเนาะพี่ๆเนี่ยพวกเราเนี่ยเดี๋ยวคราวนี้ทางนึงนะแล้วก็สุดนู่นทางนึง
ไหนไหนคนไหนยกมือ คนไหนยกมือลูก
อ่าตรงซ้ายครับซ้ายเนี่ยยกมือ
ขอโทษนะคะ
มือสูงสูงอ่า เอ็น เอส เท่าไหร่ครับ
สิบสองแฟกค่ะ
สิบสอง fact อ่าอ่ายังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับอ่าแต่ข้อนี้มีประเด็น ข้อนี้มีประเด็นคือตรงนี้ถามก่อนเอาใหม่พี่ถามก่อนมานึกภาพใหม่ก่อนนะ ข้อนี้โจทย์ ถามว่าเรามีเรามีตัวให้เลือกกี่คน เรามีตัวให้เลือกกี่คน หกหรือสิบสอง มีตัวให้เลือกยังไม่เลือกมีตัวให้เลือกคือสิบสองคนเพราะว่าหกหมู่บ้านเนี่ยส่งมาหมู่บ้านละสองคน หกคูณสองเป็นสิบสองคนสิบสองคนเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าพี่ เอาสิบสองคนมาทำไมครับ เอาสิบสองคนมาดูว่าพี่จะเลือกมากี่คน หกคน อันนี้จะมีประเด็นคือบางคนจะเขียนสิบสอง สี่ หก ซึ่งผิด เพราะ พี่บอกวิธีการให้ เมื่อไหร่เจอคำว่าความน่าจะเป็นแสดงว่าประโยคด้านหน้าคือ เอ็น เอส นะครับ pattern อย่างหนึ่งที่พี่จะบอกวิธีการตัดสินใจว่าเอ๊ะพี่อย่างนี้คือสิบสองเลือกหกได้ไหมซึ่งมันก็ไม่ผิดนะแต่มันจะสงสัยว่าแต่เขาบอกเงื่อนไขมาก่อนที่จะบอกหาความน่าจะเป็นว่าอะไรครับ ว่าในสามในหกคนที่เลือกอ่ะต้องเป็นชายสาม หญิงสาม ถามว่าชายสามหญิงสามถือเป็น เอ็น อี หรือ เอ็น เอส พี่ถึงบอกว่าดูสิว่าประโยคนั้นน่ะอยู่ข้างหน้าความน่าจะเป็นหรืออยู่หลังความน่าจะเป็นถ้าอยู่ก่อนคำว่าความน่าจะเป็นแสดงว่าเขาถือเป็น sample space เห็นปะจับหลักง่าย pattern คือจะเป็นอย่างนี้ครับ เอ็น เอส ไล่มาแล้วจะเจอเจอเจอคำว่าความน่าจะเป็นเท่ากับเท่าไหร่ แล้วด้านหลังอ่ะถือค่อยเป็น เอ็น อี บอก pattern นี้ให้เลยให้เจอเลยพอเจอคำว่าความน่าจะเป็นโป๊ะ แสดงว่าประโยคนี้คือ เอ็น เอส เอ็น เอส บอกว่าต้องการชายสามหญิงสามแสดงว่า เอ็น เอส ก็เลยจะเท่ากับเท่าไหร่ครับชายสามหญิงสามก็คือมีหก หกที่ผู้ชายเลือกมาสามคน นี่คือผู้ชายแล้วก็หกคนผู้หญิงเลือกมาอีก สามคน นี่คือผู้หญิงดูดีนะอันนี้คือ เอ็น เอส นะอันนี้คือเลือกผู้ชายสามคนอันนี้คือเลือกผู้หญิงสามคน เราไม่สามารถเอาสิบสองมาเลือกสามเพราะในสิบสองคนมันมีชายกับหญิงปนกันถูกป่ะเราต้องการการันตีว่า เอ็น เอส เราคือมีชายสามหญิงสาม นี่คือ sample space เราโอเคป่ะเอาแล้ว เอ็น อี ล่ะพี่ เอ็น อี คือต้องการการันตีว่าในชายสามหญิงสามนั้นน่ะ มีที่มาอำเภอเดียวกันอย่างน้อยหนึ่งคู่เห็นป่ะต่างกันแล้วนะเห็นป่ะงั้นอ่านโจทย์ดีๆนะว่าความน่าจะเป็นเนี่ยเจอเจอตรงไหนปุ๊บก่อนความน่าจะเป็นคือ เอ็น เอส นะครับนะฉะนั้นอันนี้จะได้ เอ็น เอส มาคือ หก สี่ สาม คูณ หก สี่ สาม อ่าจะได้มาเท่ากับ หก สี่ สาม คือ หก fact หาร สาม fact สาม fact ใช่ป่ะแล้วก็คูณกับ หก สี่ สาม ก็เหมือนกัน ซึ่งสุดท้ายแล้วตัวนี้จะได้ เอ็น เอส มาเท่ากับพี่เลื่อนลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เอ็น เอส จะเท่ากับเท่าไหร่ครับหก fact ตัดสาม fact ใช่ไหมก็จะเหลือหก ห้า สี่หารสามก็เหลือห้า สี่ ยี่สิบคูณอันนี้คิดได้เนาะพวกเราคิดได้นะเท่ากับสี่ร้อยครับ เอ็น เอส ได้ละสี่ร้อย เขียนไหม คราวนี้มาดู เอ็น อี แต่กี้ที่เราบอกแล้วว่า E เอ็น อี ของเราเนี่ยเราต้องการกรณีที่อย่างน้อยหนึ่งคู่แต่เราบอกเราไม่คิดอย่างน้อยเราคิดตรงข้ามตรงข้ามคือเราคิดอะไรครับคิดตัวนี้ คิดที่ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกันอ่าไหนใครบอกพี่สิ เอ็น อี complement เท่าไหร่ครับ ที่ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกันอ่าใครทำได้ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกันชายสามหญิงสามที่ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกัน อ่าดูซิดูซิ
มีไหมมีไหมยกมือหน่อย
ชายสามหญิงสามที่ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกัน
อ่าใครรู้ยกมือเร็วเดี๋ยวพี่แจกทั้งเสื้อทั้ง A point เลย เมื่อกี้เหมือนมีจะยกแบบเสยผม
มีไหม
<laughs> พี่ทับใบนิดนึงได้ไหมคะ
คิดง่ายเวลาทำอ่ะ คิดตามความจริงถามว่ามีชายสามหญิงสามใช่ไหมเราก็เลือกผู้ชายมาก่อนสามคน แล้วผู้หญิงอ่ะให้เลือกสามคนที่เหลือที่ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกันจบ เอ้าแค่นี้เองเอ้าหลักการแค่นี้ไงเลือกชายสามเป็นตัวตัวยืน หญิงสามคนที่มาจากอำเภอเดียวกันหมดสิทธิ์ เหลือผู้หญิงที่เหลือเอามาเลือก
มีคนตอบได้แล้วค่ะ
อ่าได้อะไรครับ
อ่ะคนไหนยกมือหน่อย ตอบว่า
หก หก หกเลือกสามคูณกับหกเลือกสองค่ะ
หกเลือกสามหกสี่สามคูณกับหกเลือก
หกเลือกสามคูณกับห้าเลือกสามค่ะ คู่ที่ที่แถวคะหกเลือกสามคูณกับห้าเลือกสามค่ะ
อ่ะหกเลือกสามคูณกับห้าเลือกสามอ่ะนั้นขอความหมายนิดนึงค่ะทำไมหกเลือกสามนี่คืออะไรคะ
หกเลือกสามนี่คือมาจากหกอำเภอค่ะ
หกอำหกอำเภอเป็นผู้ชายผู้หญิงคะ
ค่ะ เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายหกคนอ่ะนั้นพี่ขออย่างนี้นะคะพี่มีอันนี้เป็นปกติสัญลักษณ์นี้เป็นผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงใช่ไหมผู้ชายต้องเป็น
ลังเล
เป็นอย่างนี้เนาะอ่าผู้ชายผู้หญิงเป็นอย่างนี้อ่า
ลังเล
ทั้งหมดมีหก หกคู่ นี่คือคำว่าหกคู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะกีนี้น้องน้องอะไรคะชื่ออะไรนะคะ น้องอะไรเอ่ย อยู่ไหนแล้วเอ่ย
น้องพาค่ะ
น้องอะไรนะ
พา
น้องตาล
พาค่ะ
น้อง
พา
น้องปลา
พา
เอานั่นไปเห็นว่าตาลไปปลาไปพาน้องพา
อ่า
อ๋อสามครั้งถึงจะถูกไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจพี่เป็นคนชอบจำชื่อชื่อคนผิดไม่นั้นไม่ต้องโกรธเนาะน้องพาน้องพาน้องพาบอกว่าน้องพาบอกเลือกผู้ชายมาก่อนเนาะ
ค่ะ
หกคนผู้ชายหกคนผู้ชายคือหกคนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลือกมากี่คนคะ
เลือกมาสามค่ะ
เลือกมาสามคนพี่เลือกสามคนนี้ละกันอ่าเลือกสามคนนี้มาปุ๊บแล้วเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็เลือกผู้หญิงค่ะ
เลือกผู้หญิงผู้หญิงเหลือให้เลือกกี่คนคะ
เหลือให้เลือกสามค่ะ
ถูกต้องไอ้สามคนนี้ห้ามเลือกครับ เพราะมันมาจากอำเภอเดียวกัน แสดงว่าผู้หญิงจะเลือกได้อีกแค่สามคนนี้จะเปลี่ยนเป็น สาม สี่
สามสี่สาม
สามซึ่งก็คืออะไรครับ สาม สี่ สาม ก็คือหนึ่งไม่ต้องเขียน ถูกต้องแล้วอ่ะตบมือน้องพาหน่อยนะตบมือน้องพาหน่อย
เย่
แค่นี้เอง ง่ายไหม
ได้ไปเลยทั้งเสื้อทั้ง A point
เอ้า ก็ไม่ได้มาจากอำเภอเดียวกัน ก็เลือกผู้ชายก่อนดิหก สี่ สาม สาม สามคนที่มาจากอำเภอเดียวกับผู้ชายสามคนนั้นก็ต้องตัดทิ้งไป เอาผู้หญิงที่เหลือมาเลือก เห็นปะ คิดง่ายๆเลยสมมติว่าจะได้หก สี่ สามคูณหนึ่งหรือหก สี่ สามนั่นเองก็จะเท่ากับ ยี่สิบ จบแล้วครับน้อง โจทย์ถามว่าความน่าจะเป็นคือ พี อี เท่ากับทั้งหมดคือหนึ่งลบกับตรงข้ามคือ E complement หรือพูดง่ายๆคือหนึ่งลบกับ N E complement ส่วนด้วย N S แทนค่าด้วยหนึ่งลบ ยี่สิบส่วน สี่ร้อย จบ ยี่สิบส่วนสี่ร้อยก็คือเท่าไหร่หนึ่งส่วนยี่สิบลบออกมาได้สิบเก้าส่วนยี่สิบ ดีใจมากตอบไปดูช้อยไม่มี เพราะ เพราะเขาไม่ถามอันนี้เขาถามอะไรครับ เขาถามว่าความน่าจะเป็นที่ได้เนี่ยจะได้ออกมาเป็น A ส่วน B เอา A กับ B มาบวกกันแต่ก่อนจะบวกต้องเช็คว่าเศษส่วนที่ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนั้นต้องถามก่อนครับว่าสิบเก้าส่วนยี่สิบต่ำหรือยัง ต่ำแล้วเพราะฉะนั้นต่ำแล้วก็จะได้ว่าอะไรครับก็จะได้ว่า A คือสิบเก้า B คือยี่สิบเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาว่าเพราะฉะนั้น A บวก B ก็คือสิบเก้าบวกยี่สิบได้เท่ากับสามสิบเก้าตอบ เคลียร์ไหม น้องครับ ถ้าออกแนวนี้ จำหน้าพี่ไว้เจอว่าไม่กับอย่างน้อยทั้งหมดลบตรงข้าม เจอเรียงของ n ชิ้น n fact มีซ้ำชิ้นหารซ้ำ fact มีอยู่เท่าไหร่เลือกมาเท่าไหร่ใช้ เอ็น ซี อาร์ จับหลักตัวนี้ให้แม่นๆพี่ว่าเราได้อย่างน้อยหนึ่งข้อหรือสองข้อ โอเคปะ นะโอเคนะครับอ่าผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงได้มาสองข้อ มาดูถัดมาครับถัดมา ถัดมาคือเรื่องลำดับอนุกรมอ่าลำดับอนุกรม เปิดมาดูเลยลำดับอนุกรม เลื่อนแล้วนะ ลำดับอนุกรมก็คือหน้าถัดมาเลยนะครับแต่อย่าลืมนะที่พี่บอกตรงเกณฑ์ข้อสอบที่พี่ทำเฉลยให้ความน่าจะเป็นไปดูด้วยนะครับมีอยู่อีกสองข้อเนาะถัดมาดูลำดับอนุกรมหน้าที่ หกสิบแปดครับหกสิบแปด เลื่อนไปเลยจืด โอเค หกสิบแปด สิ่งที่น้องจะต้องเจอและน้องต้องรู้นะครับนะสรุปอยู่ในหน้า เอ ทั้งหมดแต่ที่อยากให้เราเน้นเขียนเลยครับเรื่องแรกเรื่อง เศษส่วนพหุนามเรื่องการหาลิมิตเศษส่วนพหุนาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจอชัวร์พี่พูดอย่างนี้เลยเจอชัวร์ลิมิตเนี่ย เศษส่วนพหุนามเจอชัวร์แต่มักจะเจอเป็นตอนปลายๆความหมายคือจะเป็นแค่เศษย่อยในข้อข้อหนึ่ง นะครับนะแต่หลักการให้เขียนเลยครับหัวใจของเศษส่วนพหุนามคือให้ดูที่ดีกรี สูงสุด ถามว่าทำไมดูดีกรีสูงสุด เพราะ n เข้าสู่ infinity เอา หนึ่งร้อย ยกกำลังสองกับ หนึ่งล้านกำลังสอง หนึ่งร้อยกำลังสองตามไม่ทัน ถูกป่ะ หรืออ่ะเอาใหม่หนึ่งร้อยกำลังสองกับกับหนึ่งร้อยกำลังล้านเงี้ย กำลังสองมันตามไม่ทัน แสดงว่าดีกรีสูงมันทำไมครับ ดีกรีสูงมันจะทำไม จะมีผลเยอะ ฉันให้ดูที่ดีกรีสูง ยกตัวอย่างเช่น ลิมิตของตัวนี้ครับ n เข้าสู่ infinity n กำลังสามบวก n กำลังสองบวกสอง n บวกสามส่วนด้วย n กำลังสี่บวกสี่ให้คิดงี้เลย ตัวเศษเนี่ยดีกรีสูงสุดดีกรีอะไร ดีกรีสามวงเลย ด้านล่างดีกรีสูงสุดคือดีกรีสี่วงเลย แล้วก็จะได้มาว่า n กำลังตัวอื่นไม่ต้องไปคิด ตัดทิ้งไปหมด เหลือแค่ n กำลังสามหาร n กำลังสี่จะได้เท่ากับหนึ่งส่วน n เพราะฉะนั้นถ้า n เข้าสู่ infinity หนึ่งส่วน infinity ก็กลายเป็นศูนย์ถูกแล้วไง เห็นปะ ดูดีกรีสูงสุดอ่ะจับหลักใหม่นะ จับหลักใหม่นะ อันล่างครับ สอง n กำลังสามบวก n กำลังสองลบ สี่ n บวกหนึ่งดีกรีสูงสุดคือ ดีกรีสาม ด้านล่างดีกรีสูงสุดคือ ดีกรีสาม สอง n กำลังสามหาร n กำลังสาม n กำลังสามตัดไปเหลือสองส่วนสี่ตอบหนึ่งส่วนสอง โอเคปะ นะเหมือนกันอันนี้ ข้างบนดีกรีสูงสุดคือ n กำลังสาม ด้านล่างดีกรีสูงสุดคือ n กำลังสอง n กำลังสามหาร n กำลังสองตัดกันข้างบนสามตัวข้างล่างสองตัวตัดปุ๊บเหลือ n ตัวเดียวแต่พอ n เข้าสู่ infinity ก็คำตอบก็ infinity ด้วย เขียนนะจบแล้วนะดีกรีสูงสุดจบแล้วนะครับ เช่นเดียวกันครับถ้าเป็น exponential เปลี่ยนตัวดีกรีเป็นฐานสูงสุด เป็นฐานสูงสุด ให้ดูที่ฐานสูงสุดฐานสูงสุดเช่นเช่น สามกำลัง n บวกหนึ่งลบสองกำลัง n ฐานมากสุดคือฐานสาม ด้านล่างห้ากำลัง n กับหนึ่งฐานสูงสุดคือฐานห้าแสดงว่าจะได้สามกำลัง n บวกหนึ่งส่วนห้ากำลัง n หรือสามกำลัง n บวกหนึ่งก็คือสามคูณกับสามกำลัง n หารด้วยห้ากำลัง n ก็คือแสดงว่ามันคือสามส่วนห้าทั้งหมดกำลัง n แต่เนื่องจากพอ n เข้าสู่ infinity สามส่วนห้ามันน้อยกว่าหนึ่ง exponential เราบอกว่าถ้าฐานน้อยกว่าหนึ่งเป็นฟังก์ชัน ลด ฟังก์ชันลดคือจะลดเข้าสู่ศูนย์จบ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์จบ โอเคปะ เขียนนะเนี่ยจับจับหลักมานะดูดูฐานสูงสุดสามกำลัง n บวกหนึ่ง ห้ากำลัง n จับหารกันปุ๊บปรากฏว่าได้สามส่วนห้ากำลัง n แสดงว่าสามส่วนห้าน้อยกว่าหนึ่งฐานน้อยกว่าหนึ่งแสดงว่าเป็นฟังก์ชันลดก็ลดสู่ศูนย์ โอเคนะฟังก์ชันลดนะ exponential ฟังก์ชันเพิ่มคือฐานมากกว่าหนึ่งก็จะสูงขึ้น infinity เลยนะครับนะอ่ะถัดมามาดูอันล่างครับฐานสูงสุดคือฐานสามด้านล่างนี้ฐานสูงสุดคือฐานสามกันก็จะได้เป็นสามกำลัง n บวกหนึ่งเป็นสามคูณสามกำลัง n หารด้วยห้าคูณสามกำลัง n ก็เป็นห้าคูณสามกำลัง n สามกำลัง n สามกำลัง n ตัด ก็จะเหลือสามส่วนห้าตอบสามส่วนห้า โอเคปะ นะครับนะ อันนี้เหมือนกันครับดูดูฐานสูงสุดคือห้ากำลัง n ฐานสูงสุดคือสามกำลัง n บวกหนึ่งฉะนั้นก็จะได้เป็นห้ากำลัง n ส่วนด้วยสามกำลัง n คูณสามแต่ห้ากับสามเนี่ยมันกำลัง n เหมือนกันแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าจริงๆมันก็คือเราเขียนใหม่ได้ว่ามันคือห้าส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง n ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มเพราะห้าส่วนสามมันมากกว่าหนึ่งมันก็จะเพิ่มเข้าสู่ infinity ก็ตอบ infinity เขียนป่ะจบแล้วนะแต่ถามว่าอันไหนออกเยอะสุดพี่บอกให้เลย พหุนามออกเยอะสุด นานๆที่จะออก expo นะครับนะถ้าจะออกให้ดูดีกรีสูงสุดอันเนี้ยออกเยอะสุดเขียนนะครับอันนี้อันแรกนะเน้นๆอันที่สองอันที่สองเลื่อนลงมาแล้วนะ ชืบใครไม่เสร็จมีไหม ไม่เสร็จยกมือนะมีเปล่า ไม่มีนะอ่ะเลื่อนลงมาอันที่สองสูตรซิกมาทั้งหมดหกอันนี้แต่อันที่ออกบ่อยสุดตัวนี้ครับ หนึ่งบวกถึง n ซิกมา i เราเขียนได้ใหม่ว่า n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองอันนี้ออกบ่อยมาก ต้องรู้ครับ ต้องรู้ครับ อันที่สามหน้าถัดไปเลย อันที่สามอันอื่นก็อย่างที่บอกนะไปทำความเข้าใจด้วยนะครับแต่ว่าพี่เน้นๆนะเน้นๆให้นะครับอันที่สามหน้านี้ครับ เขาเรียกว่าลำดับกับอนุกรมเลขคณิตกับเลขาคณิต ทั้งสองอันเลยไม่ว่าจะเป็นลำดับ นะไม่ว่าจะเป็นอนุกรม นะและหรือว่าอนุกรมอนันต์โดยเฉพาะอนันต์เลขาคณิตตรงนี้สำคัญหมดเลยนะครับ ปีล่าสุดอะออกเลขาคณิต และหนักกว่านั้นออกเลขาคณิตปนกับเลขคณิต โหดมากปีล่าสุดเดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงนะครับนะปีล่าสุดถือว่าโหดอยู่นะครับนะถึกหรือว่าถึกแล้วกันนะครับนะฉะนั้นนี้สำคัญนะอย่าลืมนะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสำคัญหมดเลยนะครับอ่ะ ถัดมา หน้าถัดมา หน้านี้ที่กี้พี่บอกอะอนุกรมผสม นี่แหละที่ปีล่าสุดออกออกเรื่องนี้เลขคณิตปนเลขาคณิต ถ้าออกเรื่องนี้จะใช้วิธีตั้งสองสมการและลบกันสร้างสมการหนึ่งและเอา r ไปคูณอีกสมการหนึ่งเพื่อเป็นอีกสมการหนึ่งและเอามาลบกันเดี๋ยวไปดูในตัวอย่างนะครับนะเดี๋ยวไปดูในตัวอย่างนะครับนะอันนี้นะ เน้นๆเลยนะอนุกรมผสม นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสองปีล่าสุดที่เขาเน้นก็คืออนุกรมเศษส่วนย่อย เศษส่วนย่อยหลักการก็คือทำให้กลายเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปจากหนึ่งส่วน n n บวกหนึ่งอ่ะให้กลายเป็นหนึ่งส่วน d แล้วก็หนึ่งส่วน n ลบกับหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งให้เปลี่ยนรูปกลายเป็นผลต่าง อันนี้สำคัญมากต้องเปลี่ยนรูปตรงนี้ให้เป็นนะครับนะต้องเปลี่ยนรูปตรงนี้ให้เป็นนะ หรือตัวนี้หนึ่งส่วน n n บวก d n บวก สอง d ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน สอง d แล้วก็หนึ่งส่วน n n บวก d ลบกับหนึ่งส่วน n บวก d n บวก สอง d อันนี้ต้องเปลี่ยนให้เป็น ต้องรู้นะต้องรู้นะครับนะเสร็จแล้วอันนี้คือกรณีที่ตัวส่วนสังเกตง่ายนะเวลาสังเกตโจทย์บางคนบอกว่าพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าข้อไหนเป็นอะไรดูก่อนว่าเป็นเศษส่วนหรือเปล่า ถ้าเป็นเศษส่วนและเป็นอนุกรมมีเศษส่วนและมีจุดๆๆเนี่ยแหละใช้หลักการนี้ แต่เวลาเป็นเศษส่วนให้ดูอีกอันหนึ่งว่าตัวส่วนน่ะมันมีรูทติดไหม กรณีที่ไม่มีรูทติดแค่เปลี่ยนรูปตามนี้แต่ถ้ามีรูทติดเช่นอันล่าง ให้ทำการ conjugate ก้อนนี้ conjugate คูณทั้งเศษและส่วนเข้าไป อันนี้เรียกว่า conjugate ทำการ conjugate ก่อน โอเคปะแล้ว conjugate เสร็จปุ๊บจะได้รูปด้านล่างเป็นผลต่างอีกเหมือนกัน หลักการก็คือว่าเขาจะใช้เทคนิคนี้ทำให้อยู่รูปผลต่างเสร็จแล้วมันจะตัดตรงกลางไปหมดเหลือแค่ตัวหน้ากับตัวท้าย โอเคปะ ไปสังเกตดูนะโจทย์แนวนี้นะครับนะอ่ะ ลองมาดูโจทย์สักข้อหนึ่งอ่ะมาดูสักข้อหนึ่ง ถัดมาแล้วนะอันนี้ที่อยากให้ไปเน้นนะครับ ถัดมามาดูเลยโจทย์ข้อที่หนึ่งสลับแนวลำดับอนุกรม เปิดมาเลยนะครับ อยู่ในหน้าที่ หกสิบเก้านะครับหกสิบเก้า อ่ะมาดูกัน ข้อนี้ โจทย์ให้ เอ เอ็น มาอุ้ยเห็นแล้วดีใจมากเลยตึ๊ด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 แสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่ ดีใจมากเลย เราบอกมาแล้วหนึ่งบวกถึง n เท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองเห็นปะ โหดีใจเลยเจอกินนี้เป๊ะเลยเพิ่งสอนไปกินนี้เองใช่เลยนะเสร็จแล้วเขาบอกว่าจงหาค่าลิมิตของอันนี้ เราดูรูปก่อนลิมิตเห็นปะมาละ เจอลิมิตอีกละ ยังไงต้องหาแน่นอนแต่เป็นเศษส่วนอีกละเศษส่วนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีคราวนี้เรามาดูก่อนว่าข้างในลิมิตอะมีอะไรบ้างปรากฏว่าข้างในลิมิตอะมีหนึ่งส่วนสิบสองค่าคงที่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันมี เอ สอง เอ สาม เอ สี่ คูณถึง เอ เอ็น เอ สอง ลบหนึ่ง เอ สาม ลบหนึ่ง เอ สี่ ลบหนึ่งจนถึง เอ เอ็น ลบหนึ่งไอ เอ เอ็น น่ะเราไม่ห่วง เพราะว่าเรารู้รูป เอ เอ็น แล้ว แต่เราไม่รู้รูปของ เอ เอ็น ลบหนึ่งนั้นเราหา เอ เอ็น ลบหนึ่งหน่อยสิหาไงครับถ้าเรารู้ เอ เอ็น เราลองหา เอ เอ็น ลบหนึ่ง เราก็เอา เอ เอ็น ก็คือ n n บวกหนึ่งส่วนสองและลบหนึ่ง อ้าวถูกปะล่ะก็ a ลบหนึ่งก็เอามาลบหนึ่งสิลบกันก็ทำลบปกติสองเป็นตัวส่วนร่วมด้านบนก็จะเป็น n คูณ n บวกหนึ่งก็เป็น n กำลังสองบวก n แล้วก็ลบเท่าไหร่คะลบสอง เพราะว่าหนึ่งอย่าลืมหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นสองส่วนสองไง สองส่วนสองได้หนึ่งเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนไปเลยคะ อะไรแยกเล็บแยกเล็บได้อะไรเอ่ย แยกเล็บได้ n n คูณกันได้ลบสองบวกกันได้หนึ่ง ก็เป็นบวกสองกับลบหนึ่งถูกไหมก็เป็นลบหนึ่งกับบวกสองถูกปะลบหนึ่งกับบวกสองก็ได้ลบสองลบ n กับ สอง n กลายเป็น n หนึ่ง n นะครับนะแล้วหารด้วยสองโอเค นี่คือรูปแบบ a n ลบหนึ่ง อ๋อเราได้แล้วนี่นี่ไง a ลบหนึ่ง โอเคโจทย์ถามว่าเอาทั้งหมดมาใส่แล้วนะคะ โจทย์ถามว่าลิมิต เมื่อ n เข้าสู่ infinity ของหนึ่งส่วนสิบสอง ดูดีๆมันมี เอ สอง มันก็มี เอ สอง ลบหนึ่งด้านล่างมันมี เอ สาม มันก็มี เอ สาม ลบหนึ่งด้านล่างมันมีครบทุกคู่เลยป่ะ ทุกคู่ป่ะ ทุกคู่ เอ เอ็น ก็ A ลบหนึ่ง เออแสดงว่ามันเป็นงี้ เอ สอง ก็เป็น เอ สอง ลบหนึ่ง เอ สาม ก็เป็น เอ สาม ลบหนึ่ง แล้วไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น ก็เป็น เอ เอ็น ลบหนึ่ง เห็นปะ เขียนนะเสร็จแล้วเราก็ใส่เลยครับอ่าเท่ากับลิมิตเมื่อ n เข้าสู่ infinity หนึ่งส่วนสิบสอง เหมือนเดิมแทนค่าครับคราวนี้แทนค่าละ เอ สอง ไหนแทนค่า เอ สอง พี่หน่อยสิ เอ สอง เอ เอ็น คือ n n บวกหนึ่ง เอ สอง ก็แทน n ด้วยสองเป็นสองคูณสองบวกหนึ่งได้สามเป็นสองคูณสามหารสองเราเขียนก่อนนะอย่าไปตัดก่อนนะครับเขียนก่อนสองคูณสามหารสอง เช่นเดียวกันกับ เอ สอง ลบหนึ่งก็คือ เอ เอ็น ลบหนึ่งแทน n ด้วยสองเป็นเท่าไหร่เอาอันล่างนะ n ลบหนึ่งคูณ n บวกสองก็ n ด้วยสองก็เป็นอะไรสองลบหนึ่งได้หนึ่ง สองบวกสองได้สี่เป็นหนึ่งคูณสี่หารสอง แทนเหมือนกันครับ หลักการคือมันจะเป็น pattern เดี๋ยวมันจะตัดมาได้นะดูนะ เอ สาม แทนด้านบนครับ n ด้วยสามเป็นสามคูณสามบวกหนึ่งเป็นสามคูณสี่ หารสอง ด้านล่าง เอ สาม ลบหนึ่งแทน n ด้วยสามเป็นสามลบหนึ่ง สามบวกสองหารสองเป็นสองคูณห้าหารสอง และไปเรื่อยๆ